เอาจริงๆวันนี้สิตาทำมือถือหามือถือไม่เจอทั้งวันอะ
สิตาลืมมือถือด้วยค่ะ
ลืมมือถือไว้ที่ยูนิ
ที่
ที่ยูนิตืด
ที่ร้านอะเออ
แล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ลืมมือถือบ้างหาไม่เจอบ้างอะไรอย่างงี้อย่างงี้ก็คือ
กระเป๋าหลุมดำ
กระเป๋าเออเดี๋ยวจะให้ดูกระเป๋าที่ถือเอาไปด้วยมันเป็นกระเป๋าใบนี้ คือสิตาหิ้วใบนี้ไปช้อปปิ้งใช่ปะไปเที่ยวด้วย หาคือจำได้ว่าใส่ของไปหลายอย่างหาแล้วไม่เจอเลย <laughs> สักอย่างเดียว อืมนั่นแหละแล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ จับมือถือแค่ตอนที่จะลงโซเชียลอะแบบว่าขึ้นมาแล้วก็ถ่ายจึ๊ดๆๆแล้วก็เก็บแล้วก็วางอะไรอย่างงี้แค่นี้ ใช่ ใช่แล้วตอนนี้ก็คือง่วงมากค่ะเพราะว่ายังไม่ได้นอนเลยเรามาถึงที่นี่ตอน7 โมงเช้าแล้วก็งีบไปแป๊บหนึ่ง แบบว่ากว่าเราจะเดินทางจากนาริตะมาที่โรงแรมได้โรงแรมอยู่แถวอาซากุสะใช่ไหมไกลมากก็คือลงเครื่อง7
ไกลมาก
โมงเรามาถึงที่นี่กี่โมงเที่ยงปะ รู้แค่ว่าเราอาบน้ำเอ้ย11 โมงกว่าๆเราอาบน้ำเสร็จเที่ยง
เพราะว่าเพราะว่าคุณลุงเขาใจดีให้เราขึ้นมาเช็คอินตอนแรกเราคิดว่าไม่ได้
แล้วเราก็หลับ ใช่ คือตอนแรกอะเราอะเหมือนเราขอ ว่าเออเราเช็คอินก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าไม่ได้ แต่ว่าฝากกระเป๋าไว้ได้อ๋อก็โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวจบุ แล้วก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องน้ำ
ที่เขาเห็นเราแบบกุกกัก
แบบห้องน้ำกลางข้างล่าง แล้วเราก็แบบอัดกันเข้าไปแบบสามคนในห้องน้ำเดียวกึกกึกกึกเขาก็เลยให้เราขึ้นมาเช็คอินค่ะ
คุณลุงใจดีมาก
<laughs> แล้วเราก็เลยได้งีบไปแป๊บหนึ่ง
เพราะว่ามันฝนตกด้วยแหละแล้วเราแบบ
ใช่
แล้วเราเฮ้ยอย่าเพิ่งเล่าดีกว่าเดี๋ยวไม่ดูเดี๋ยวไม่รู้
ใช่ แต่ว่าเราจะเล่าแค่นี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้ไปดูใน vlog ต่อถ้าเกิดเรื่องราวแบบอันนี้สุดยอดเป็นเรียวกังเหรอ
เรื่องเราโกลาหล
ไม่ใช่เรียวกัง แต่ก็
ตอนแรกเราจะนอนเรียวกังแต่ว่ามันหมดมันเต็ม
ตอนแรกจะนอนเรียวกังแต่ว่าจองไปแล้วมันเหมือน error อะไรสักอย่าง ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็เลยเขาเรียกว่าอะไร ย้ายมาจอง คือมันหาห้องที่นอนสามคนยากมากอะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นสองไม่ก็หนึ่ง หรือไม่ก็แบบเป็น family ไปเลย แต่ว่าที่นี่ก็เยอะอยู่นะ มีสองมีของสิตาเป็นเตียงสองชั้น ก็คือเตียงบนเตียงล่าง แล้วก็มีเตียงคู่แบบของพี่เจนกับนี้นี่ก็คือนอนได้สี่คน ก็สบายสะดวกสบายมากค่ะ สุดยอด โหแช่น้ำร้อน แต่ว่าที่นี่ก็มีอ่างอาบน้ำแต่ไม่มีน้ำร้อน
โอ้
ที่นี่อ่ะคือเหมือนแบบห้องเนี้ยเหมือนห้องเครื่องทำน้ำอุ่นพังพวกเราก็เลยโอเอไม่ยอมอาบน้ำสักทีแล้วเราอ่ะก็มาในวันที่หนาวพอดี วันนี้13 องศา
พรุ่งนี้จะต่ำสุดที่11แล้วก็ร้อนสุดที่14
ร้อนสุด14
อืมคิดดู
ก็คือจะบอกว่า ตอนแรกอ่ะเหมือนแบบศึกษามาว่า เอ้ย มันคงไม่หนาวมากใช่ไหมช่วงนี้อะไรเงี้ยมันเป็นแบบฤดูใบไม้เปลี่ยนสี ก็ น่าจะสัก20 องศาอะไรประมาณ25 24 23 22 20ประมาณนี้
ทุกคนหนูจะลงรูปเยอะหน่อยนะทุกคนห้ามบ่น
เออจะลงรูปเยอะหน่อยเพราะว่ามัน
จริง
แล้วก็เลยแบบ
ลง story เยอะ
เออ ก็เลยแบบว่าสิตาเอาเสื้อกันหนาวมาแค่ตัวเดียว ก็คือเป็นเสื้อฮู้ดแล้ว
ก็เลยไป ช้อปปิ้ง
ใช่ ก็ทนไม่ไหวก็เลยไปซื้อเสื้อโค้ทค่ะ ตรงอาซากุสะ ดูแลตัวเองนะระวังไม่สบาย เดี๋ยวเที่ยวไม่หนุก เอายามาแล้ว รับทราบเดี๋ยวจะกินดักไว้
เออเดี๋ยวพวกเราต้องกินกัน
ก็เลยแบบว่าเมื่อเช้าอ่ะหนาวมากฝนก็ตกใช่ไหม แล้วเราก็อาบน้ำเย็นกันค่ะ
อาบแบบต้องฝืนอาบอ่ะ
ใช่ฝืนอาบแล้วตอนนี้พวกเราก็กำลังไม่อยากอาบน้ำเพราะว่า
มันหนาว
มันเป็นน้ำเย็น จ้ะ เดี๋ยวก็กลับแล้วค่ะไม่กี่วันเอง <laughs> โอเคเจอกันนะคะ บ๊ายบาย